ใช่จ้ะลำอ่อนๆที่มีนวลอ่ะเขาจะฟันเอามาเผาข้าวหลามข้าวหลามการเดินสายที่นี่แถวตรงนั้นว่าแต่การเดินสาย
หมายถึงว่าเอามาทำข้าวหลามนะคะถ้าเป็นไผ่ไผ่สีสุกก็จะดี
ไป
เอาจริงแล้วความจริงไผ่อะมันมีหลายสายพันธุ์เนาะถ้าเกิดเป็นพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์ของคนไทยจริงๆก็จะเป็นไผ่สีสุก ส่วนใหญ่ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะต้องมากัด
ใช่ใช่
ปลามันก็ต้องมาตาก มันจะเป็น ร้านที่แบบชาวบ้านทำกันในหมู่บ้าน
ไม่ได้ค่ะ แล้วส่วนมากก็แต่ว่าเราก็แม่คนเองก็ใช้เป็นจากตอกสารแห่ตะกร้าตะกร้ากระด้งตะกร้าสำหรับใส่ปลาพวกเนี้ยเขาจะลงไข่ได้ปลากันเยอะเขาก็จะใส่ตะกร้าเขย่าเขย่าล้างคาวล้างเกล็ดออกได้ดีกว่า คนสมัยก่อนจะมี
อะไรกระด้งค่ะ
ได้
กระด้งกับตะแกรงต่างกันไหมคะกระด้ง
กระด้งกับตะแกรง
กระด้งนี่คืออะไรรูจะเล็กๆกว่าใช่ไหมก็เรียกสลับกัน